ทุก
ถ่ายเป็นหลักฐานแล้ว
ไม่ใช่ไงนี่ กูไม่รู้นะว่ามันมีอีลิงป่ะ อีลิงอ่ะเป็นคนที่แบบว่าคืออีลิงอ่ะเข้าใจไหม เสร็จแล้วปุ๊บ ทุกคนอ่ะ มันจะชื่ออะไรวะอีลิง
กูไม่เคยเรียกใคร
โอ้ยโอ้ยคนสุภาพโอ้
คือดี
เอาเมื่อวาน กูก็เรียกหญิงหน่อยนะกูไม่เรียก
โอ้ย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 ใครเรียกคิปปื้ด
กูเรียกหญิงหน่อย
มึงไม่เรียกมันคิปปื้ดอ่ะ
มันให้กูมาด่ามึงเนี่ยว่าไอ้เหี้ยมาบอกว่าเดินเข้ามาแล้วเรียกคิปเปิดคิปเปิดผัวมันถามว่า หน่อยหน่อยใครอะคิปเปิด
แต่ถ้าไอ้ทันไม่มาเมื่อวานไอ้ป้องจะดังเลยพอดีไอ้ทันมามันมีระเบิดกว่า พอเห็นไอ้ป้องปุ๊บก็แบบอาจจะแปลกอะพอเห็นไอ้ทันปุ๊บ กูก็จำมึงได้แล้วไอ้ทันโทรคุยกับกูตลอด
ไอ้ป้องมันตัวเล็กแล้วมันก็น่ารัก
มึงไม่ทักกูเลยนะกูจำมันไม่ได้กูโทรคุยกับมันตั้งแต่
โอ้มันเป็นเด็กน่ารัก
กูอะไปเจอไอ้ทันในเฟซ กูตกใจอะ
กินในลูก
กูเป็นเพื่อนเฟซแต่กูไม่ได้คุยกัน
ตรงนั้นน่ะ
บอกจะ43มึงก็บอกไปดิ
แล้วลูกเพียบเลยนะโอ้โห
แต่รอยยิ้มอะไรดูดีอยู่ รอยยิ้มอะไร
แต่ยิ้มมากไม่ได้
กูยังจำได้
ตีสถานจะเป็นหน้า
หน้านี่ขาวสมัยก่อน
ไม่ใช่แค่หน้าขาวครับตาก็ขาว
กลัว
เวลา เมียกลัวป่ะกลัว โอ้ยไม่น่ากลัวแล้ว
ไม่เมียไม่ต้องกลัวหรอกครับผมว่าเมียเอือมไปแล้ว
เมียใครวะ
ไอ้เบสมันหน้าไอ้เบสมันขี้มันชอบคุยเล่นไหม
อยู่ตลอดแล้ว
ไหนว่าจะตามโอมาไอ้ตามไอโอมา
ทางนู้นเราไม่มีใช่ไหมทาง
เอ้ยโอประสานไง
ไหนว่าจะตาม
นี่ทางพวกไผ่ที่เราเคย
ตัวเห็นทุกตัว
เลือกทางพวกไผ่ที่เราเคยขายลาบขายอะไรไม่มีแล้ว
อยู่ครับผมขายวาโกตอนนั้นทุกเช้าแล้วครับ
ไปขายนู่นเอง
ใช่ไม่งั้นมันไม่ได้
แล้วตรงนี้ไม่มี
สองด้าน
ครับวาโกตรง
เวลาไปขี่มอเตอร์ไซค์แล้วแบบ
หมวกติดแล้ว
โคตรหล่ออ่ะ
แล้วมันเข้าแก๊ป
พูดถึงอะไรหรอ
แก๊ปดีเลยมาเถอะเพราะว่า
เคยดูของอะไรวะ
ตัวช่วยแบบว่า
ไอ้
หน้าร้านมีปุ๊บแก๊ปนี้เขาสั่งพวกที่ทำงาน
เป็นรุ่นแรกเลย
ทำซาลาเปาทอดด้วยอะไร
ทำ
แม่งแพงแล้วแบบแต่แม่งแบบเจ๋งมาก
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวนี้ราคาแม่งโอเคเลย10,000ก็
แป้งตาอะไรตาว่าวหรือตาอะไร
แป้งผมใช้ถ้าแป้ง นี่บ้านเคยพดก็อยู่ใกล้ๆนะนี่
เรียกมาสิ
เรียกมาสิ
เจออยู่นี่ตรง
ห้บอกมันมาเลย
องเดียว
อีอ้วนนี่
มันมีแอลกอฮอล์ไหม
ก็ดิ
มีแอลกอฮอล์
อ่านดูดิ
ไม่ใช่มันมีอันโน
นี่เป็นแอลกอฮอล์ดิก็ดูดิ
ไม่คิดเป็นโนจริง
5 ป๋อง300
อาจารย์แนะแนวพิมพ์ใบรอบอ พิมพ์ใบวุฒิอ่ะ พิมพ์ให้แล้วนะม.3ต้องมาแก้ให้แล้วก็นั่งร้องไห้ คนเดียวเลย
ตอนนี้กี่โมงแล้วครับ
เมื่อก่อนเลยนะ ขายดีนี่ตั้งแต่สมัยเป็นลานสเก็ตอะ
ก็บ่ายถึงบ่ายโมงครึ่งก็ได้โหลด
กินแล้วครับกินข้าวละ
หนูกินทุกที่ไม่เชื่อเขาไม่กินหนูกิน
สั่นว่ะมึงต้องแก้ไขแล้วว่ะ
อ๋อ
พวกกูเล่นแล้วสั่นอ้อมเล่นยังสั่นเลย
มันมาจากไข่มึงหรือว่าไข่มึงสั่น อันนี้คือยืดไม่ได้เล่นนี่ยืดก่อนต้องยืดกีฬานี้ถ้าไม่ยืดปุ๊บมันจะเจ็บ เจ็บแล้วก็จะเจ็บสะสม เหมือนกูต้องไม่ให้หมอนวดนวดที่ครั้งเก่านะไม่ใช่หน้าครั้งใหม่
ครั้งใหม่ป่ะ
จับแล้วก็ค่อยยืดก่อนหลังยืดแอนอกแอนอกขึ้นอย่างนี้ปุ๊บแล้วก็ค่อยลงช้า
ยืดทำไมอ่ะ
แค่ยืดไม่ก็เหนื่อยแล้วเพลียอะไรเหี้ย
ยืดทำไม
ยืดไปให้กล้ามเนื้อมัน
ทำอะไร
มันยืด
แต่เวลาวิ่ง
ทุกอย่างถามนี่นักวิ่งมือ
ไม่เวลาขี่มอเตอร์ไซค์เยอะแม่งอย่างเงี้ยทำอย่างเงี้ยแล้วแม่งรู้สึกว่ามันหายเมื่อย
หายเมื่อยเพราะมันอยู่ท่านี้
มันก้มตลอด
สวนกัน
อย่างเงี้ยดีอย่างเงี้ย ไม่ใช่
คือ
มันต้องเป็นการวอร์มอะไรวอร์มกล้ามเนื้อกับเส้นเอ็นใช่ไหม ไม่งั้นมึงจะเจ็บยิ่งมึงแก่แล้วเนี่ยมึงไม่ยืดเยอะมึงจะเจ็บเยอะ
กูก็อยากยืดด้วยยืดเส้นครับยืดเส้นคลายเส้นอ่ะทำท่าตามเร็ว
ออกกำลังกายเดี๋ยววันหลังถ้าสมมติจะหวน
เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้ทำท่าแล้ว ฮะเมื่อกี้ทำท่า
ตามพ่อมันหรือเปล่า
ตามพ่อมันเห็นพ่อมันทำ
เมื่อกี้ทำท่านาน
ท่าเนี่ยพี่ลุงอันนี้อายุรวมเท่าไหร่วะเนี่ย
ก็คนละเกือบอะไร4 4 4 16
16 160
เกือบ200 ปีแล้วรวมกันเนี่ย
หลังกู จังเนี่ยมันเป็นที่
มันต้องช้าๆป่าวว่าทำไว
ต้องวอร์มก่อน
แต่คราวนี้เวลาถ้ามึงจะโหนบาร์เนี่ยมึงมันมีท่าเยอะท่าวอร์ม หมุนอันนี้หมุนหัวไหล่ด้านใน
ถ้าปวดหลัง
แต่ถ้าเล่นใหม่ๆเนี่ยก็ไม่ต้องวอร์มเยอะมากก็แค่ยืดพอให้เหงื่อ
ทำไมไม่เหวี่ยงสุดเลยอ่ะเหวี่ยงแขนแบบนี้เลยอ่ะ
อ้าวเหวี่ยงมึงค่อยๆเป็นค่อยไป เพราะมันไล่จากหัวไหล่ด้านในก่อน แล้วก็ไล่นอก อันนี้ที่มึงพูดเนี่ยมึงหมายถึงอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
ก็ได้แต่ช้าๆไอ้เหวี่ยงเร็วๆเนี่ยไม่ค่อยดีนะแล้วเวลาเล่นกีฬาเนี่ยเพราะเวลามึงไปเล่นจริงมึงจะเหวี่ยงแรงมาก
เรียกจอยวะตรงนี้จอย
จอยเบนเจอร์
จอยโบจอย
จอย
ยังไงอะ
ขายแล้ว
เชดเค
ลง
แล้วจำเป็นต้องหลายทีไหมได้กี่ทีอ่ะ หรือเรื่อยๆนี่เขาสั่นเหมือนกันเห็นไหมมาไม่ดี
อ้อมอย่าทำหลาย บอกอ้อมอย่าทำหลายที
เออ
กูอาย
ว่าเออไอ้เหี้ยเสียเลยพวกกูทีหนึ่งก็แย่แล้วอ้อมมา discredit
อ้อมช่วย
เออฮะ ช่วยอะไร
หนูตกลงมาหัวแตกพ่อไม่รู้เลย
เออมันชอบจริงเด็กมันชอบปีนอย่างนี้นะมันเห็นแบบนี้เหมือนสะพานลิง
มันไปไม่ได้ อันที่บุ่งมันเตี้ยกว่านี้เยอะ
แล้วก็จะเป็นที่เป็นสะพานลิงที่ทำให้แขนหักได้
อย่าเลยลูก
แขนหักเลยนะ
เพราะว่าอย่าเลย
ตกลงมานี่แขนหักเลยนะ
ของผู้ใหญ่ลูก
เออ
กำนัน
แกทำแบบ
ไอ้เหี้ยอ่ะ
ไซส์ค่ะ
น่าทำสนามเปตองมากกว่าเอาจริงกูจะ
ไม่มีเตาปิ้งย่างเลยนะ
เออเนี่ยเรามาโยนเปตองกันว่าเพลินกว่าเยอะเลย
ไม่ก็นี่ไงเดี๋ยวตรงนี้เขาทำบ้านเสร็จก็มีสนามเปตอง
เทหินหน่อย ลูกแก่นมากูมีเปตองที่บ้านกูมา เออถ้าทำสนามมาเลย
อันไหนเป็นห้องนอนอ่ะอ๋อ
ตัวนี้ห้องนอนค่ะบ้านหลังนี้จะมีแค่ห้อง
สบายมากพ่อนี่ดู
บรรยากาศรอบๆของบาร์นะครับ โอ้โหแล้วเฮียควยเถอะมึงทำท่า
ดูนะดูนะ
มึงโยกให้ปวดเข่าทำไมเนี่ยมึงจะโหนบาร์อย่างนี้เนี่ยฮะ
นี่ยังไงล่ะพอแล้วอย่าไปอย่าเยอะอย่าเยอะ โอ้พอแล้วมันปวดแขนเดี๋ยวคืนนี้ก็ไปนอนร้องไห้ปวดแขนเนี่ย
พ่อเหรอ
ลูก
เฮ้ยจะได้ เอาไว้
หนึ่งสอง
เอ้ย
ย่อห้องน้ำก่อนปวดฉี่พ่อไปฉี่
โอ้ยครั้งแรกก็สั่นเลยสัตว์
โหดนะใครเล่นได้ยอมรับเลยว่าโหดมาก
ไม่ธรรมดานะเนี่ย
ช่วยด้วย
อ่ะช่วย ถ่ายรูป
ค้างไว้ธรรมดา เออค้างไว้มันค้างได้ทุกคนนั่นแหละ
มึงดูกูสั่นเดี๋ยวดูความสั่นของกู สั่นแล้ว
อ๋อนี่คือ360เห็นหมด
ได้ทั้งสองทางเหรอ
ฮะ
ใช่
คือมันยืนเนี้ยมันเห็นหมดเลยทั้งท้องฟ้า อ่ะอันนี้มึงลง
ขึ้นลงดิขึ้นลง
มึงลงช้าๆก่อน
ไม่ลงเลย
อันนี้ถ้าไม่ไหวมึงลงแค่นิดเดียว
ดูดิดูดินี่โชว์
สั่นมาก
ได้ดีนะ
สบายเอ้ยโชว์ดิโชว์ดิมึงโชว์ดิมึงบอกสบายโชว์ดิ
อยากให้กูโชว์ดิบอก ลงสบาย
เออเฮ้ยมันไม่รู้สึกตอนนี้สบายสบายโอ้โหหน้ามึงชัดมาก
สั่น สองแล้วสองแล้วสองแล้ว
นี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ต่างเลยทีนี้จากสั่นกลายจะเป็นแดน
ดูมึง
เออมึงมากูถ่ายให้อันไหนฝั่งนี้เหรอ
กดอันไหนก็ได้ฝั่งไหนก็ได้
อ๋อแล้วเอาได้สองฝั่งเลย
ถ่ายอยู่ถ่ายตลอดเลย คือมันเห็นรอบๆแหละไม่ต้องเล็งเห็นหมดเลย เอ้ย มันต้อง
เดี๋ยวดู
เกะกะนะเฮ้ย เฮ้ย เอาเหี้ยเทรนเนอร์กูหาย
เทรนเนอร์ไปดูงานก่อน
เทรนเนอร์กูหายแล้วไอ้เหี้ย warm โชว์กันแล้วกัน เฮ้ย อะจึงจึงจึงอะจึงจึงจึง ถ้า warm ไงไอ้เหี้ย
กี่ทีครับกี่ที
ได้หมดอะได้ตลอดทั้งคืนอะ
เออไม่ใช่
ไอ้ตั้มถึงไหนแล้ว
อยู่รถไฟมาถึงประมาณ6:30อ่ะ ยะ กูเสียงหน้ามานะ
เออเสียงมาก่อนเสียงก็ดีเลย
สั่นแล้วเนี่ย
หนึ่ง
ไอ้เหี้ยท่าไม่ดีแล้วท่าไม่ได้
เฮ้ยมาดีป่ะมาดี
เดี๋ยวหนักเลย
สอง
มือสั่น
เฮ้ยบาสั่นหรือมือสั่นวะเฮ้ยบาไม่ดีบาไม่ดีเออบามันสั่นบาทำไม่แข็งแรง บามันสั่น
แก้ไขบาร์ด้วยให้บาร์สั่นมาก
เอ
บาร์ไม่นิ่งเลยดูดิ
ดึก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 เลยเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยหัวกูโยกหัวกูโยก
เออว่ะ
เนาะบาร์ไม่ดีเนาะ
เออบาไม่ดีโปรอาร์มผมบาไม่ดีบาโอ้โหโปรอาร์ม
แก้ไขด้วยนะอย่าบาร์ใหม่รอบหน้าเอาให้เสร็จนะพ่อมานะไปละ
เห็นหน้าเต็มๆเลย